พรยามเช้า
พรยามเช้า หัวข้อประจำวัน ลูกแห่งฟ้าร้อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ชีวิตของบุคคลที่3นะคะ นั่นก็คือลูกแห่งฟ้าร้อง คือใครคะ ลูกแห่งฟ้าร้องก็คือยากอบบุคคลที่3นะคะที่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกก็คือยากอบ ซึ่งยากอบบุตรเสเบดีเนี่ยเขาก็มีธุรกิจเกี่ยวกับเรือประมงจับปลาแถบทะเลสาบกาลิลีนะคะ ยากอบช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลืองานของบิดา แล้วก็คุ้นเคยกับงานประมง เปโตรกับยากอบเคยอาจจะรู้จักกันนะคะ เพราะว่ามีอาชีพเดียวกัน แล้วก็อยู่แถบทะเลสาบกาลิลีเหมือนกัน ชื่อของยากอบนะคะอยู่ในฐานะศิษย์ที่พระเยซูคริสต์ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์เช่น เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงรักษาแม่ยายของเปโตร ยากอบก็อยู่ที่นั่นด้วย แล้วก็เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงรักษาบุตรของไยรัสนะคะในธรรมศาลา ชื่อของยากอบก็ปรากฏอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันนะคะ ชีวิตของยากอบบุตรเซเบดีเนี่ยให้กำลังใจแก่เหล่าสาวกของพระเยซูคริสต์ทุกยุคทุกสมัยว่าแม้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะไม่โดดเด่น ในบุคลิกลักษณะ แต่พระเจ้าก็สามารถใช้ความเป็นธรรมดาของเราในการที่จะรับใช้เพื่องานของพระเจ้าได้ พี่น้องคะ พระเจ้าสามารถใช้ความธรรมดาของเราเพื่อเกิดผลมากมายได้เช่นกัน ขณะเดียวกันนะคะ ยากอบก็เป็นเหมือนเราทุกคนในเวลานี้ครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยสั่งให้ยากอบไปจัดเตรียมที่พักในดินแดนของสมาเรียนะคะ ในดินแดนของคนสมาเรีย แต่ชาวเมืองนั้นไม่ได้ต้อนรับเขา ยากอบแสดงออกถึงความโกรธที่รุนแรง แล้วก็มีท่าทีที่เดือดเดือดมากเลยนะคะ ต่อชาวสมาเรีย แล้วก็บอกพระเยซูคริสต์ว่าให้พระเยซูคริสต์ส่งไฟทำลายเมืองนี้เสียแต่พระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้ตอบสนองต่อความโกรธของยากอบนะคะ แต่พระองค์สอนชีวิตของยากอบให้รู้พระทัยของพระเจ้าว่า พระองค์นั้นเสด็จมาในโลกนี้เพื่อช่วยพวกเขาเพื่อประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ช่วยชีวิตพวกเขาให้ได้รับความรอด ไม่ใช่เพื่อทำลายล้างชีวิตของพวกเขาให้พินาศหรือทำลายพวกเขาจากอารมณ์ของเขานั่นเอง ด้วยการแสดงความโกรธรุนแรงเช่นนี้นะคะ เป็นเหตุให้พระเยซูคริสต์เนี่ยตั้งฉายาให้ว่าเขาเป็นลูกแห่งฟ้าร้องนั่นเอง ชีวิตอีกด้านหนึ่งของยากอบก็มีความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานในที่นี้ก็คือความทะเยอทะยานในทางที่ผิด พี่น้องคะ ความทะเยอทะยานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เป็นพลังสร้างชีวิตของเราในทางบวกและสร้างสรรค์ พระเยซูคริสต์เองก็ปรารถนาให้ชีวิตของสาวกนั้นมีความทะเยอทะยานในทาง ที่ดี แต่ความทะเยอทะยานนั้นต้องเป็นไปตามความถูกต้อง ไม่ใช่เพราะความอิจฉาริษยาหรือว่ากลัวคนอื่นที่จะได้ตำแหน่งที่ดีกว่า มีโอกาสฐานะที่ดีกว่า นั่นไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า เพราะยากอบเนี่ย ขอให้มารดาเนี่ยไปคุยกับพระเยซูคริสต์รอบนอกว่าขอตำแหน่ง หน้าที่ให้กับตนเองนะคะ สิ่งเหล่านั้นเหตุการณ์นั้นจึงไม่ใช่ สิ่งที่พระเยซูคริสต์นั้นอยากจะให้เกิดขึ้น ไม่ใช่พระทัยของพระเจ้าในการเลือกแล้วก็เรียกพวกเขามาเป็นสาวกหรือศิษย์ลูกศิษย์นั่นเอง สิ่งที่พระเยซูคริสต์ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของยากอบ คือการมีทัศนคติที่ใหม่ ปรับเขาในการดำเนินชีวิตใหม่ เป็นสาวกที่ยินดีที่จะยอมติดตามวิถีการเข็นของพระองค์ด้วยความสัตย์ซื่อแม้จะไม่มีฐานะ แม้จะไม่มีตำแหน่งอะไร ชีวิตของยากอบเนี่ยถูกขัดเกลาหลายอย่างมากนะคะ จนเป็นสาวกที่ใช้การได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักอาจจะมีนิสัยหรือว่าทัศนคติอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าเราอยากเปลี่ยน หรือว่าเรารู้สึกว่าชีวิตนี้นิสัยแบบนี้ไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ เราขอพระเจ้าทรงขัดเกลาชีวิตของเราได้ เราต้องยอมรับว่านิสัยหรือว่าทัศนคติบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเอง ต้องมีคนที่ช่วยเรา และคนที่จะช่วยเราได้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นร่วมมือกับพระเยซูคริสต์ที่จะขัดเกลาชีวิตของเราที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราเพื่ออะไรเพื่อที่พระองค์เนี่ยจะใช้เราในงานของพระองค์ได้ และเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะ เป็นแสงสะท้อนถึงพระลักษณะขององค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้พระเยซูคริสต์ขัดเกลาชีวิตของเรา เราเชื่อเช่นนี้ว่าพระเยซูคริสต์สามารถขัดเกลาชีวิตของยากอบได้เช่นไร พระองค์ก็จะสามารถขัดเกลาชีวิตของเราได้และใช้งานได้เช่นนั้นเหมือนกัน ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนในเช้าวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในพรยามเช้า สวัสดีค่ะ